คุณรู้ไหม บนโลกเราเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน เคยมีคอมพิวเตอร์ใช้แล้ว และนี่คือปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังหาคำตอบไม่เจอ คือ Mechanism Antikythera อุปกรณ์อายุราว สองพันหนึ่งร้อย ปี ที่ถูกค้นพบจากซากเรือโบราณ ใกล้เกาะแอนติคีเทราของกรีก ในตอนแรกมันดูเหมือนก้อนโลหะผุๆ แต่พอใช้เอ็กซเรย์แบบสามมิติเข้าตรวจสอบ ทุกคนต้องอึ้ง เพราะข้างในเต็มไปด้วยเฟืองทองแดงซ้อนกันเป็นชั้นๆ กว่า สามสิบ ชุด บางชิ้นมีฟันเฟืองละเอียดระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิ้ว ซึ่งไม่ควรจะมีในยุคนั้นเลย เครื่องนี้สามารถคำนวณตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ไปจนถึงทำนายสุริยุปราคาล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ แปลว่า ผู้สร้างต้องมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และงานช่างกลระดับสูงมาก สูงกว่าที่เราคิดว่ามนุษย์ยุคนั้นจะทำได้ ที่น่าสงสัยคือ อุปกรณ์ซับซ้อนระดับนี้กลับไม่ถูกพบที่ไหนอีกเลย ในประวัติศาสตร์เป็นพันปี มันจึงกลายเป็นคำถามสำคัญว่า ใครกันที่สร้างมัน และทำไมเทคโนโลยีชั้นสูงนี้ถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย